สวัสดีค่ะ ช่องคุณยายขาโล คลิปนี้คุณยายมาทำคลิปแบ่งปันลูกไม้ ลูกไม้หน้าสวยๆนะคะ ราคารวมส่ง ท่านผู้ชมท่านไหนสนใจโทร add ไลน์เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ แพ็คใส่ตะกร้าส่งไปรษณีย์ EMS นะคะ ส่งวันศุกร์นะคะ คุณยายมีแต่ระบบโอน วันนี้คุณยายมีลูกไม้หน้าตาสวยๆมาแบ่งปันมาให้ชมนะคะ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรนะคะ เพราะว่า หน้าตาน้องแต่ละต้นมีแต่สวยๆแล้วก็ราคาน้องอาจจะแรงหน่อยนะคะ พอเป็นลูกไม้ที่คุณยายเอฟมาเลี้ยงว่าจะเป็นแม่พันธุ์เพราะแต่หน้าน้องแต่ละหน้าสวยมาก แต่ราคาน้องจะสูงหน่อยนะคะ หรือไม่งั้นก็เข้ามาชมเพลินๆนะคะ ลูกไม้หน้าตาสวยๆน้องยังไม่มีชื่อ เดี๋ยวมาดูต้นที่หนึ่งเลยนะคะ ราคารวมส่ง อยู่ในไซส์กระถาง6นะคะนี่ ต้นนี้ลูกไม้ปลาคาร์ฟนะคะนี่ ลูกไม้ใบกลมหน้าปลาคาร์ฟสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่ ใบน้องจะแข็งมากนะคะนี่ นี่นะคะ ต้นนี้450รวมส่งนะคะ หน้าน้องสวยมากเลย น่ารักตะมุตะมิ นี่นะคะ ลูกไม้ปลาคาร์ฟอยู่ในไซส์กระถาง6นะคะ450 บาทรวมส่งนะคะ สนใจโทร add ไลน์หาคุณยาย พรุ่งนี้วันพฤหัสคุณยายก็แพ็คน้องวันศุกร์คุณยายก็ส่ง แล้วต่อไปต้นนี้น่าสวยมาก ลูกไม้หน้าม่วงนะคะ หน้าม่วงทอง นี่นะคะอยู่ในไซส์กระถาง6หน้าน้องสวยมากเนี่ย หน้าหวาน นี่นะคะ ถ้าไม่มีคน F รอปีหน้าคุณยาย จะเลี้ยงแล้วก็ทำจำนวนแบ่งปันนะคะ หน้าน้องหวานสวยมาก ตอนนี้คุณยาย F มาราคาแพงนะคะเนี่ย ตอนนี้ถ้า ท่านผู้ชมท่านไหนสนใจต้นนี้700นะคะ700รวมส่งนะคะ ราคาน้องอาจจะแรงนะ แต่ว่าน้องหน้าสวย นี่นะคะ แล้วมาดูต้นนี้ ต้นนี้ก็เป็นลูกไม้นะคะนี่ ลูกไม้ป้ายแบบนี้นะคะนี่ ด่างๆไปป้ายแบบนี้เลย หลอดใหม่น้องมาก็ไม่หลุดนะคะนี่ สวยมากอยู่ในไซส์กระถาง6นี่นะคะ ต้นนี้500รวมส่งนะคะ ใครอยากไปเลี้ยงทำจำนวน แล้วไปจดชื่อนะคะ ถ้าสวย ถูกใจนะคะนี่500รวมส่งนะคะต้นนี้ นี่นะคะ สวยมาก ท่านไหนชอบถูกใจ นี่นะคะ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรเข้ามาชมนะคะ มาดูหน้าไม้สวยๆนะคะ แต่คุณยายว่าสวยแต่ FC หรือลูกค้าคนอื่น ท่านอื่นอาจจะว่าไม่สวยก็ได้ เพราะว่าแต่ละคนจะความชอบไม่เหมือนกัน บางคนก็ชอบหน้าหวานๆ บางคนก็ชอบหน้าดุๆ บางคนก็ชอบบอนป้ายบอนด่าง บอนกัดสีบอนโบราณ แล้วมาดูต้นนี้นะคะ ต้นนี้บอนใหม่นะคะ แต่ต้นนี้น้องมีชื่อแล้วปิ่นมณีนะคะนี่ เป็นใบบอนใบหอกด่างม่วงนะคะนี่ น้องชื่อปิ่นมณีนะคะ ตอนนี้กระแส บอนใบหอกใบไผ่แมลงนะคะ อยู่ในไซส์กระถาง 6นะคะ ปิ่นมณี ต้นนี้700รวมส่งนะคะ ปิ่นมณี นี่นะคะ สวยมาก ปิ่นมณี แล้วโดดไปดูต้นสุดท้ายของคุณยาย ต้นนี้แบบใหญ่โตมโหฬารมาก คุณยายมาทำคลิปโชว์เฉยๆ คุณยายรู้ว่าไม่มีใครเอฟของคุณยายหรอก เพราะว่าราคาน้องอาจจะสูง เพราะว่าต้นนี้เป็นลูกไม้นี่ ลูกไม้ดำ ด่างแดงด่างทองแบบนี้เลยนะคะนี่ ใบน้องแข็งมาก นี่นะคะ ลูกไม้ นี่ดูหลอดใหม่น้องสวยมาก ออกมาแดงจึ้งเลยนี่ นี่นะคะ อยู่ในไซส์กระถาง10แล้วนะคะนี่ โอ้ยังหนัก นี่นะคะ ลูกไม้ ลูกไม้ด่างแดง หน้าดำๆ มีติดทองมาแล้ว ใหญ่กว่ามือคุณยายอีก นี่นะคะ หลอดใหม่น้องมาสวยมาก น้องจะเป็นสีแดงๆ ใบหนามาก ก้านดำ เป็นลูกไม้ยังไม่มีชื่อนะคะ ท่านไหนจะเอาไปทำจำนวนหัวน้องน่าจะใหญ่แล้วเนี่ย เอาไปทำจำนวนแล้วก็ไปตั้งชื่อเผื่อใบใหม่น้องมาก็แบบติดทองมาแบบนี้เลยนะคะเนี่ย นี่นะคะ ต้นนี้คุณยายขายสิทธิ์ให้เอาไปเลี้ยงดูเอาไปทำจำนวน หรือถ้าสวยถูกใจถูกต้องตาก็เอาไปจดชื่อนะคะ ต้นนี้คุณยายขายสิทธิ์ไปเลยนะคะ 1,500 บาทรวมส่งนะคะนี่ อยู่ในไซส์กระถาง10แบบหนักๆแบบนี้เลยนะคะเนี่ย นี่นะคะ ใบหนามาก นี่หลอดใหม่น้องมาสวยมาก นี่นะคะ เหมือนจะติดเหลืองๆมานะคะเนี่ย เหมือนจะติดเหลืองๆมา นี่นะคะ ลูกไม้ขายสิทธิ์ 1,500 บาทรวมส่ง คุณยายก็เอามาลงโชว์ประมาณนั้นแหละ เพราะคุณยายก็รู้ว่าไม่มีใครเอฟของคุณยายหรอก <laughs> ไม่เหมือนสวนใหญ่ๆที่เอาลูกไม้มาลงขาย ต้นแพงขนาดไหนก็มีคนช่วยเอฟ ของคุณยายคนติดตามก็ยังไม่ค่อยจะมีคนดูก็คลิปหนึ่งก็มีไม่ ถึงกี่คน คุณยายก็เอามาลงให้ชมแบบเพลินๆไปดูหน้าไม้ใหม่ๆ นี่นะคะ เนี่ยนี่ก็บอนลูกไม้ของคุณยาย ลูกไม้ใบหอกอย่างเงี้ย เนี่ย สวยด้วยใบหนาด้วยเป็นหยักๆแบบนี้ นี่ก็เป็นลูกไม้นะคะเนี่ย นี่นะคะเป็นลูกไม้ นี่สวยด้วยใบหนามาก เดี๋ยวรอให้น้องโตกว่านี้ก่อน เดี๋ยวคุณยายจะมาลงแบ่ง นี่นะคะ แล้วนี่คุณยายได้มาใหม่ <laughs> บอนกำลัง บอนเทศ9แต้ม คุณยายพ่มเอฟมาต้นนี้ราคาสูงมาก นี่นะคะ9แต้ม นี่ ใบเหลือง แล้วก็มีป้ายแดงๆ9แต้ม นี่ ใบน้องยังไม่ตั้งเลย ใบนี้ ใบใหม่น้องยังไม่ ชูคอขึ้นมาเลยนะ นี่นะคะ9แต้ม ไม้ใหม่ที่ราคายังสูงอยู่ คุณยายว่าจะเอามาเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์ แต่ไม่รู้เลี้ยงไปคุณยายไม่มีเงินคุณยายอาจจะเอามาลงแบ่งปันขาย นี่นะคะ นี่ก็บอนในตู้ใหม่ของคุณยาย นี่ เพชรมาลินโตมากแล้วนะคะ เพชรมาลิน คุณยายว่าน่าจะไว้รอเอาหน่อเขาละ แล้วก็เกอิชาน้องก็เป็น บอนที่หน้าหวาน นี่นะคะเศรษฐีปีชวด นี่บอนในตู้ของคุณยาย นี่ก็พรพุทธะมี4ใบแล้วมณีล้อมเพชร นี่นะคะ บอนของคุณยาย ต้นนี้ก็ลูกไม้ของคุณยาย น้องก็กัดสีมาแล้วนะไปป่าเดี๋ยวรอดูน้องโต นี่ก็เป็นลูกไม้ที่คุณยายผสมเกสรเอง เนี่ย ต้นนี้ก็เหมือนน้องจะคล้ายๆสยามนฤมิตเลยเนี่ย น้องมีป้ายเขียวๆตรงขอบใบด้วยนะเนี่ย นี่นะคะ <laughs> ลูกไม้ที่คุณยายผสมเกสรเอง ผสมเมล็ดเองเนี่ย น้องมีป้ายขอบๆคล้ายๆสยามนฤมิตเลย รอดูตอนน้องโตว่าน้องจะป้ายแบบนี้ทุกใบหรือเปล่า นี่นะคะ ต้นนี้ก็ เดทินี่ เดทินี่ น้องด่างมากเนี่ย น้องช้ำน้ำแล้ว โอเคนะคะ คลิปนี้คุณยายก็จบไปก่อน คุณยายมีบอนสีมาให้ชม แล้วก็มาแบ่งปัน ถ้าท่านผู้ชมท่านไหน อยากได้ก็โทรมาแอดไลน์มาหาคุณยายนะคะ คุณยายส่งวันศุกร์ อันนี้ที่คุณยายลงนี้ราคารวมส่งแล้วนะคะ ตะกร้าก็50ค่าส่งก็ต้นหนึ่งก็เกือบ100แล้วนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้คุณยายขอจบไปก่อน มีความสุขสนุกกับการเลี้ยงบอนสี สวัสดีค่ะ